สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับช่องมิ่งบ่าวลาว Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวลาวสิมาตอบข้อข้องใจของพี่น้องชาวไทยเนาะ หรือว่าทำไมเนาะ <coughs> คนไทยถึงแปลกใจเนาะที่ว่าคนไทยว่าเป็นหยังเนาะ ทั้งๆที่ประเทศลาวกับประเทศเวียดนามทั้งๆที่เป็นประเทศที่เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเนาะ เป็นหยังคนลาวจึงบ่เลือกไปทำงานที่ประเทศเวียดนามเนาะ คือว่าเลือกที่จะไปทำงานที่ประเทศไทยเนาะ เพราะเหตุผลอันใดเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็สิมาตอบข้อที่คนไทยที่ยังแปลกใจเนาะ สิมาเว้าเรื่องมันก็มีห้าเหตุผลเนาะที่เฮ็ดให้คนลาวนี่บ่สามารถเข้าไปเฮ็ด หรือว่าบ่เข้าบ่สามารถเข้าไปซอกเวียกเฮ็ดงานทำอยู่ประเทศเวียดนามได้เนาะ <coughs> เหตุผลที่หนึ่งเนาะก็คือเนาะ เหตุผลที่หนึ่งคนลาวที่บ่สามารถเข้าไปซอกเวียกเฮ็ดงานทำที่ประเทศเวียดนาม ก็ญ้อนว่าเนาะส่วนคนลาวส่วนใหญ่นี่เนาะเป็นคนที่แบบว่าบ่รู้หนังสือเนาะ คนลาวเราเนาะส่วนใหญ่เนาะบ่สามารถและก็บ่รู้ภาษาเวียดนามเนาะ แล้วก็บ่สามารถเว้าภาษาเวียดนามเนาะ เหตุผลดังกล่าวนี้ที่เฮ็ดให้คนลาวนี่บ่สามารถเข้าไปซอกเวียกเฮ็ดงานทำอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ หรือว่าประเทศเวียดนามเนาะ <coughs> ส่วนว่าเหตุผลเหตุผลที่สองนั่นก็คือว่า <coughs> คนลาวบ่สามารถเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศเวียดนามญ้อนว่าค่าแรงงานเนาะมันต่ำกว่าค่าแรงงานอยู่ลาวเนาะ อีกอย่างเนาะค่าเงินเวียดนามมันก็บ่สูงคือกันกับเงินบาทไทยเนาะ สาเหตุนี้แหละที่เฮ็ดให้คนลาวนี่เข้าไปเฮ็ดเวียกที่ประเทศไทยเนาะหลายกว่าประเทศอื่นเนาะ เหตุผลที่สามเนาะ คนเวียดนามนี่ค่าจ้างหรือว่าค่าแรงงานนี่มันจะแตกต่างกับอยู่ลาวเนาะ ตามที่บ่าวลาวเห็นเนาะ และก็หมู่ของบ่าวมิ่งเนาะที่เป็นคนเวียดเนาะ เพิ่นเขาเจ้าจะไปเฮ็ดเวียกเนาะอยู่ตามร้านอาหารอิหยังต่างๆเนาะ เขาเจ้าจะแบบว่า คนเวียดนี่เขาบ่จ้างเป็นมื้อคือแบบอยู่ลาวเราเนาะ หรือว่าเป็นเดือนเนาะ คนเวียดเขาจะแบบว่าจ้างตามชั่วโมงเนาะ ถ้าว่าเราอยู่ได้โดนส่ำใดมันก็เขาก็จะไล่แบบนั้นเนาะ ชั่วโมงหนึ่งมันก็ สิบพัน ດົງเนาะ เขาเว้าเนาะ ประเภทร้านอาหารนี่ ประเภทเป็นเด็กเสิร์ฟนี่เนาะ ชั่วโมงหนึ่ง สิบพัน ດົງ สามารถตีเป็นเงินกีบลาวก็ประมาณ สี่พัน นี่เนาะ ถูก สี่พัน กีบเนาะ หรือว่า ห้าพัน นี่แหละ ถ้าสูงสุดเนาะ นี่แหละเหตุผลที่สามที่คนลาวนี่แบบว่าบ่เข้าไปทำงานที่เวียดนามเนาะ <coughs> แบบว่าประเภทคนลาวส่วนหลายก็เป็นคนที่แบบว่าเก่งหนังสือแหน่เนาะ แล้วก็เขาเขาก็จะบ่มักเข้าไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นเนาะ เหตุผลที่สู่เหตุเหตุผลที่สี่เนาะ เว้าผิดพลาดละบัดนี้เอ้าเหตุผลที่สี่นี่ อีกอย่างทางด้านวัฒนธรรมเวียดนามมันจะต่างกับลาวเนาะ ทางด้านวัฒนธรรมเนาะ มันจะแตกต่างกับลาวกับไทยเนาะ <coughs> เหตุผลดังกล่าวนี่ที่เฮ็ดให้คนลาวนี่บ่อยากเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ ส่วนว่าเหตุผลสุดท้ายเนาะ เหตุผลที่ห้าเนาะ เหตุผลที่ห้าเนาะ แน่นอนจะแม่นทางด้านอาหารการกินเนาะ เวียดนามส่วนหลายเขาจะบ่มักกินเผ็ดเนาะ ส่วนหลายเขาจะมักแบบว่ากินจางจืดนี่เนาะ กินเค็มเนาะ เวียดนามเขาจะกินเนาะ ส่วนหลายอาหารก็จะประเภทแบบว่าจะเป็นน้ำมันแหน่เนาะ คนเวียดจะมักกินแบบนั้นเนาะ นี่แหละสาเหตุที่เฮ็ดให้คนลาวเรานี่บ่เข้าไปซอกเวียกเฮ็ดงานทำอยู่เวียดนามเนาะ ปัญหาหลักก็คือที่บ่าวเม็งเว้าหั้นแหละเนาะ คนลาวเรานี่บ่สามารถเว้าภาษาเวียดได้เนาะ <coughs> ส่วนว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนั่นก็คนส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้ดีว่าลาวกับไทยนี่สามารถสื่อสารกันได้แบบง่ายดายเนาะ ทางด้านภาษาเนาะ เราก็เว้าสื่อสารกันได้แบบว่าคือกับลาวเองเลยเนาะ ส่วนว่าสุดท้ายนี่ก็หมดส่ำนี้เนาะที่คนไทยที่ยังแปลกใจเนาะ เป็นหยังคนลาวเป็นพี่เป็นน้องกับเวียดนามแต่บ่เข้าไปเฮ็ดงานอยู่เวียดนามเนาะ ผัดมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถ้าหาหรือว่ามาซอกหาเวียกเฮ็ดงานทำที่ไทยเนาะ หลายเนาะ ก็แต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็ค่าจ้างมันก็ดีเนาะ มันก็สูงเนาะ อีกอย่างค่าเงินบาทเนาะ มันก็จะเป็นราคาที่สูงกว่าเงินเวียดนามกับเงินลาวเราแหน่เนาะ ถ้าว่าเราได้เงินบาทหมื่นหนึ่ง เราก็ถ้าว่าเทียบกับเงินลาวมันก็ถือตกอยู่ในสามล้านแหละเนาะ มันก็นี่แหละเฮ็ดให้คนลาวนี่หลั่งไหลเข้าไปเฮ็ดงานที่เมืองไทยเนาะ โอเค สำหรับข้อแปลกใจสำหรับไทยที่มีต่อลาวเนาะ และก็ปัญหาดังกล่าวนี้บ่าวมิงก็จะได้มาตอบให้พี่น้องชาวไทยหรือว่าชาวลาวเราได้รับได้ชมนำกันแหล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ โอเคเนาะ พบกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ถ้ามีคลิปใหม่ๆดีๆก็สิมาให้พี่น้องเรานะครับไปชมนำกันเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเนาะ จะจั่งใดก็อยาก โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบายเนาะ